ໂອ້ຍ ລະມາກໍເອົາໄປກວ່າ
ດຽວນາງປອກເອົາມາ.
ເອີ ລະມາ
ເຈົ້າກໍຂາຍແຫ້ງໝານໄປ 15,000 ໄປແຫ້ງໝານ. ໜ່ວຍໃດມັນຊິແກ່ໄດ້ນະ?
ເຈົ້າເຂົາບອກວ່າ
ອ້າວ ເຈົ້າເຂົາກໍບໍ່ແມ່ນເຈົ້າບໍ່ ຂອງເຈົ້ານະ?
ເຂົາຝາກໄດ້
ຮະ?
ເຂົາຝາກ
ຂາຍໃຫ້ໄດ້ບໍ່ 15 ນັ້ນ? ໜ່ວຍໃດກໍໄດ້.
เมื่อไหร่เนาะสิแก่เนาะ
เออแก่มาแล้ว
แก่บ่ได้บ่
เมื่อจะได้ตกใจ
หิวเอาบ่
เอา บ่หิวให้ได้จ้ะ มีบังใส่มีถุงใส่มีอยุถุงน้อยมันลง
นั่นได้ขึ้นบ่อนะ
เออขายบัดคนได้เฮ้ยขาย
หวยหน่อย
มาบอกมันนั่นก็บ่ทัน
เอาบอกอยู่มาพอดีพิดกันหน่อยหนึงจุอินพุ่นน่ะ
โอ้ยเขาทันไม่ไปให้ไปหน้าบ่
มันเป็นนี่นะ สีชมพูอ่ะ เออ สองสวยเลย
เก็บอะไร
จะไปซื้ออึ่งให้นะ แม่ มาขายมึงน่ะ
คนละได้พี่น้องเนาะ น้องเนาะ โอ้นี่เรามาให้
แม่ก็เอามาขาย
อ๋อทำไปซื้อทุกมื้อนะ โอ้ยมาลงมาบ่ทันเนาะ
แม่
ลงมาแล้วคนจะได้ไปกิน
สวยเลย
ฮะ
โอ้ยทำนี่แท้
ลืมสวดยังได้มาท่านบ่นี่ผู้โตคนได้
เติมมาเนาะ
ถ้าจะได้ตื่นสิ
ใจเด้อ
อ้าวแบบพัน เงินไปกู ได้ตั้งแต่
เจ้า
ได้เลย ม่วงของข้าง
เป็นไหนไปเทนะ จ้างแล้วจ้างถือว่า
เอาเขาได้เลย
เจ้าบ่ไปหา
เลยไปที่ไหน ไปหา พอดีได้ค่ะ
มันพอดี
พอดี แต่แล้วแบบมันขายไงแล้วก็
แต่สิคำว่าถ้าเราบ่ไปใกล้ไปยังนะเขาสิเฮ็ดอยู่เขาสิเฮ็ดแต่ว่าบ่ให้เราไปโชคนะเขาสิตามใจเขานะบ่ยอมนะ เพื่อนเท่าไหร่นี่
59
ยังไง อันทหารเท่าหนึ่ง
งามแต่ผักมึงนี่ล่ะ
ผักนอกพี่ผักนอกพี่
ผักนี่นี่
ผักนอกพี่
บ่ได้ขายยังบ่ได้เองที่มาเสีย
หาหน้าบ่เคยนี่นะ หาหน้าบ่
โอ้ย
ฮะ ไอ้ลูกนี่เป็น
ขาย
เอาซะ
แต่ทำไม่ยาแค่ตัวบ่
บ่โทรเอา
ไปแล้วมันก็เลยแนวเลย
ก็บอกได้เองมาป้าเอ้ยแต่งซื้อก็เลยแมวค่ะ ซื้อผักชอบกูนี่ นี่เอาอันนี้เมื่อปลูกความมันจะได้ขั้น กระลำหัวหนึ่งนี่ น่ารักแท้ที่เฮ้ย
มันต้องชุบได้แล้ว
เอาบ่ เอาบ่ ท่านอยากเอา ท่านทำเลยได้อีก
ซื้อไปปลูกเนาะ ซื้อไว้ปูกเลย
ผักแกบ่ได้ขายแล้ว เบิดเลยได้เต็งกับเบิดเลยได้เลย เต็งลกขั้นเบิดบ้าน ลกขั้น ลกขั้น นั่นโดนอ่ะปุ้ยจะโดน
ไม่ย่างอะตัวปุ๋ยใช่ปะบัวนี่ ช่างร่วมแค่หักมันจะให้งามลาย
ตายแล้วคุณของปี
ได้สองโคนติผักบัว ผักบัวได้สองโคนติ
เฮ้ย เสียเตือนเมื่อแล้วบอกเพิ่นเอา คือบ่เอาผักอีก
ชุบเละลูกกับบ่แซ่บ
เอา เอารถนะ ย่างกัน
หมากเดียวกันเต็ม
ทงมา
อันนั้นแหละ มันมาเอากระเป๋า
ได้ชุดมันได้หิว
ชื่อยังจ่อยขายเอ็นแท้
ขายมอย
มอยยังมอย
ขายมอยได้เงินนักขาย เอาได้หรอ
หอย ขายหอย ได้จักแสนเฮ้ย
พอได้ตีนี่ เอาเบิดนี่นะ 10,000 นี่
เอาสิเคยถูก
ให้พักยังสองมัด
แต่สิเอาเบิดออกบ่น่ะ ยังมันเดียวนึงกะ
เออ บ่เบิดหรอก กินบ่เบิดหรอก ปลูกไว้ใน
ปลูกไว้เฮ้ย
ไปแล้ว
ไม่อยากว่าให้มาให้ แต่เขาบอกว่าได้กับแม่พวกมันก็ไปไกลเลย
มันบ่พอสิไปเลย
ม่วงนี่นะ เฮ็ดม่วงเปียก แล้วดอกเอาม่วงเปียกมาขายตัวพันพัน เอาเฮ็ดฉันถุงครับ
บ่แต่สมภาพ
นี่แต่น้ำมันเลย
เออ
เอาว่าน้ำ
เอาไปสิเอา
เอื้อย เอื้อย อาจารย์
ขันมาได้
น้ำมันก็บ่ยัง
5,000 5,000
เคยมาตลาด
ใส่แจกไป
เอาถกแล้วนะเห็นปะที่
นี่กูว่าได้ดี เอาสามารถชิ ไปเลย เอาไล่แนวมัน
ไอ้เฮาก็ให้ร้านจ้ำก็ได้น้ำมันแซ่บ หวานบ่
หวานแน่งูน้ำผึ้งไม่เชี่ยมาเท่าไร
มันหาพาคือได้เร็วมันบ่จัก
5,000 บ่ตกนึง